กินของในแถวเหรอกินนี่ดิ กิน
เฮ้ยอับดุล
เราขอโทษนะต้า
เฮ้ย
ต้าออกมาตอบหน้าห้อง
เอ้า นี่นายกล้ากินขนมในแถวเนี่ย
อืม
นายนี่สุดยอดว่ะใจเด็ดดี
นี่นักเรียน กินอะไรอ่ะ
เยลลี่ครับ
นี่กล้าทำผิดกฎต่อหน้าครูอ่ะ
ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
ดีกินของในแถวเหรอ กินนี่ดิ <laughs> กิน
ก็อร่อยดีนะครับ
เฮ้ยขำไร
ไม่ใช่รองเท้าหลุด อะไรมันตอมหัว เอ้าครูครับเป็นไรครับปวดหัวเหรอ เยลลี่ไหม
เยลลี่เหรอฮะ เยลลี่เหรอฮะ
กระเป๋าผมครู
เฮ้ย
ครับกระเป๋าผม
ขัดขืนเหรอ
ครูครับยาครับขาดครับครูยาครับครู
เฮ้ยเอ้ย โอ้ย
เอา ผมบอกแล้ว
โอ้ย
อันนี้มาครับครู
โอ้ย เน้นๆนี่ นักเรียนใหม่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อต้าครับ
ไม้มานี่
สงสัยครูน่าจะไปทำแผล เจ็บซะขนาดนั้น
เราว่างานเข้าแน่ๆเลย ครูคงไม่ยอมอ่ะสงสัยกำลังไปหาทางลงโทษต้าอยู่แน่เลย สวยแล้วเรา
เราก็ยังไม่ทำอะไรเลยนะ ว่าแต่พวกนายเอาเยลลี่ไหมอ่ะ เอามา เยลลี่
เด็กใหม่ ชื่อต้า <laughs> เดี๋ยวได้เจอกัน
เฮ้ยพวกนายหวัดดี
เอาล่ะทุกคน วันนี้ครูมีคำถาม ถ้าใครตอบผิดโดนลงโทษ เปิดหนังสือหน้า 37 เดี๋ยวนี้
ฮะอะไรนะครับ37เรายังไม่เคยเรียนบทนี้เลยนะ
500 ยกกำลัง6หาร2เท่ากับเท่าไหร่ ต้าออกมาตอบหน้าห้อง
ได้ครับได้ครับ ครูครับผมยังไม่ได้ตอบเลยครับ
โอ้ยไม่ต้องตอบแล้ว นั่งลง
ครับครับ กินเยลลี่ดีกว่า
ตาเนี่ยของแท้
เฮ้ยทำไร ทุกคน วันนี้เราจะไม่เรียนทฤษฎี เราจะไม่เล่นเกมคลายเครียด ฝึกไหวพริบและเป้าหมายครูจะมีคำถาม ถ้าใครตอบผิดต้องโดนเพื่อนปาลูกบอลใส่ ก่อนอื่นเลย อย่าพังห่างกันหน่อย มา เรามาเริ่มกันได้ แฮม1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่
ฮะโอ้โหใครก็ตอบได้
อย่างง่ายอ่ะ
สอง
ถูก ต้า5ลบ3รูท2ยกกำลัง8หาร11บวก2ลบ1เท่ากับเท่าไหร่5 4 3 2
9,831ครับ
โยน เดี๋ยวดิ
เฮ้ยอับดุล
เราขอโทษนะต้า
โอ้ย โอ้ยโยนอะไรของนายเนี่ย นันแฮมโยน
ครับครับ โทษนะ เฮ้ย
เฮ้ย
หลุดได้ไงเนี่ย
ยังไม่ทำอะไรเลยนะ
พวกนายนี่ไม่ได้เรื่องเลย เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้บ้าเอ้ย
ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ
โอ้ย ตรง ตาลายมั้งละ
ผมด้วยเหรอครับ ขอโทษนะ
โอ้ย โอ้ย
ครูครับผมให้เผื่อครูอยากจะโยนอีก
เฮ้ย นี่มันลูกหลบระดับตำนานเลยนะเนี่ย อ๋อ
โอ้ยไม่เอาแล้วโอ้ย ไปแล้ว
นี่เรายังไม่ทันทำอะไรเลยนะ
พี่ตาครับรับผมเป็นศิษย์ด้วยนะครับพี่
ได้ดิ
เรื่องลี้ลับที่สุดในโรงเรียน ถ้าสัมผัสมันไม่ได้ ก็อย่าขัดเด็ดขาด
นี่พวกเธอทำอะไรกันเนี่ยนี่ห้องเรียนหรือโรงอาหารฮะ
ครูครับอย่ากินมันนะครับอันนั้นมันไม่ใช่ขนมธรรมดา
แล้วเธอทำไม พวกเธองมงายอะไรกันนักหนาก็แค่ลมพัด
ครูครับถ้าครูกินชิ้นนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะผมจะไม่ฟังครูอีกตลอดชีวิต
ใครเปิดเนี่ย แล้วมันหมุนได้ไง ของแบบเนี้ย ครูไม่เชื่อหรอกแต่ก็ไม่อยากลองของเงิน
ไม่กินนะ
เอาให้กินเหรอ
อย่าซ้อนกัน อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
เอาข้าวไหมต้า
ผมตอบหน้าห้อง
เมื่อกี้มีเสียงไก่ด้วย
ขำพี่นิวไง ได้ครับได้ครับ
อันนี้อะไรมั้ง
แอ action
ยังไงนะ
ถูกแล้วเมื่อกี้ได้เลยแต่เจ็บไปเลย ทำบึ้งเอาลิ้นออกมา อย่างนั้นแหละ and action
ต้าเนี่ยของแท้
ผมบอกนายแปรงฟันบ้างนะ
จริงไหมเนี่ย
เบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องหลัง เบื้องหลังเบื้องหลัง
เบื้องหลัง
เบื้องหลัง
เบื้องหลัง เนี่ยนิ่งนิ่ง
นิ่งจัด
เฮ้ย
เน่าเหรอ
What happened?
เน่าเห รอ
Why did you do that, bro?
เน่าเหรอ เน่าเหรอ อ๋อ
ไม่ทันแล้ว
มันไม่เจ็บนะลูกบอลยางอ่ะ
นี่ไงการแสดงหรืออยากเจ็บจริงไหม อยากเจ็บจริงเหรอ
โอ้
แอน อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป อย่าครับ
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่ยืนตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหร่หัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ